เรียกว่าทัวร์บุญเหมือนกัน
ค่ะ
แต่หากว่าปฏิบัติได้แล้วไม่จำเป็นแล้วทัวร์บุญเสมอหรือเขามีขอร้องให้ช่วยเหลือกันเรียกว่าบุญสงเคราะห์ควรจะสงเคราะห์ตัวเองก่อนนะ
ค่ะ
ให้ได้ก่อนทัวร์ตัวเองก่อนแล้วก็ไปทัวร์บุญที่ที่ที่หลังต่อไปก็ขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะ พ่อขาเรื่องวัดสามวัดนะคะหลวงพ่อจะกรุณาอธิบาย
ขอเจริญพรดีมากไม่ใช่หมายถึงว่าพวันถ้าคนไหนอ่ะจะอยู่บ้านหรือไม่มีเวลาน้อย
ค่ะ
ถ้าฝึกเรียบร้อยดีทำที่บ้านให้เข้าได้สามวัด
ค่ะ
ถ้าถึงสามวัดแล้วก็ถึงธรรมะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่วัดอัมพวันนะ
ค่ะ
ไม่ใช่วัดโพ
ค่ะ
หรือวัดวัดชินราชอะไรหรอก
ค่ะ
หนึ่งวัดที่หนึ่งถ้าคุณโยมมีธรรมะวัตถุธรรม
ค่ะ
มีธรรมะแล้วบ้านสะอาดเลยที่กินสะอาดที่ถ่ายสะดวกกินของร้อนนอนในมุ้งทุ่งในส้วมสูงรองเท้ายืนลุกยืนรับยิงคำนับผู้บังคับบัญชาแสดงฐานะต่อผู้ใหญ่อย่านิ่งดูดายนี่วัดที่
ค่ะ
วัตถุธรรมวัดที่สองวัดอารมณ์
ค่ะ
วัดอารมณ์ดูลมหายใจเข้าออกก็รู้ว่านี่คิดอะไร
ค่ะ
แล้วก็อารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียเข้าวัดนี้
ค่ะรู้เท่าทันตัวเราเอง
รู้เท่าทันตัวเองให้ได้
ค่ะ
แล้ววัดที่สามวัดจิตวัดใจวัดนอกวัดไหนจะช่างขึ้นมาดูจะชูขึ้นมาช่างวัดแล้ววัดเล่าฟากตะวัดรับรองถึงธรรมะ
ค่ะ
เข้าสามวัดใช้ได้ไม่ต้องไปทัวร์บุญ
ค่ะ สังเกตเห็นว่าคนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะหลวงพ่อมีกันมากเหลือเกินเหลือเกินนะคะแล้วก็เป็นวัยรุ่นซะเยอะ
น่าจะพอ
ค่ะแล้วทีนี้พวกที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยนะคะส่วนมากเขาเข้ามาวัดด้วยปัญหาอะไรบ้างคะ
อ๋อคนมาที่วัดเรามีหลายประเภท นี่จะขอพูดเรื่องบุคคลทั่วไปก่อน
ค่ะ
มีทั้งพระสงฆ์องค์เณรแม่ชี มีทั้งอุบาสกบริกาหลายแห่งหลายที่มาผสมกัน
ค่ะ
แล้วก็จุดมุ่งหมายคนเราก็เข้ามาก็เด็กก็เยอะ
ค่ะ
และผู้ใหญ่ก็เยอะวัยรุ่นก็มาก
ค่ะ
แล้วส่วนมากก็มาในประเภทไหนใช่ไหม
ค่ะ
ประเภทที่มีศรัทธาน้อยมาก
ค่ะ
ประเภทมีทุกข์ทั้งนั้น
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ประเภทมีทุกข์ และประเภทมีศรัทธาเนี่ย ขอเจริญพรเบื้องต้น
ค่ะ
ประเภทมีศรัทธาจริงๆอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ประเภทมีทุกข์ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ส่วนมากก็มีทุกข์ ขอเจริญพรต่อไปว่าคนเราเนี่ยมันเข้าวัด ไม่ใช่มาแสวงหาธรรมะ
ค่ะ
มันมีทุกข์หาที่พึ่งไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมาพึ่งวัดพึ่งศาสนา เป็นตัวหลักเป็นตัวแกนกลางของเขาเขาก็ไม่ทราบว่าพระเนี่ย เป็นที่พึ่งได้ไหม เขาก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว มีทุกข์โศกโรคภัยมีเสนียดจังไร แล้วก็มีความกลุ้มอกกลุ้มใจของเขา ก็เหมือนเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่มาตรัส คนเราก็หลงไปไปไปบูชาเทวดา บนกับผีตีตีกับต้นไม้ ก็ไม่มีที่ปรึกษา คนเราเนี่ยมันมีทุกข์ก็มันหาทางไปไม่รู้จะไปพึ่งใคร ยุคใหม่สมัยนี้ คนเราก็ศึกษากันมากมาย มันก็ไปหาตามวัดเป็นที่พึ่ง ส่วนมากคนมีทุกข์เลยสิ ร้อยละสี่เอ่อหกสิบ แต่คนมาด้วยศรัทธาน้อยมาก เพราะคนที่มีอิ่มเอิบ ใจแล้วมีบุญวาสนาที่จะเข้ามาด้วยศรัทธานั้นน้อยเต็มที แต่มีทุกข์ แต่มาทำไมถึงมามากที่คุณโยมถาม มาวันนี้มามากมันมีทุกข์มาก แต่ทำไมมามากอ่ะ เราต้องช่วยเขาเขาคิดว่าเราช่วยเขาได้ แล้วก็คงจะช่วยได้เขาจึงมาถ้าเราช่วยเขาไม่ได้แล้วเขาจะมาทำไม นี่ปัญหาอย่างนั้นส่วนมากมีหลายวัยส่วนมากวัยครอบครัว
วัยครอบครัว
วัยครอบครัว และส่วนมากวัยรุ่น ก็มากันเยอะ วัยรุ่นวัยลิ่งทำไมมา มันมาอบรมตามโรงเรียนบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ตาม
อันนี้ถูกเกณฑ์มาเหรอคะ
เราถูกเกณฑ์มาก่อนถูกเกณฑ์มาก่อนยังไม่รู้ ถูกเกณฑ์มาก่อนเอ๊ะมาวัดเนี่ยจะประโยชน์อะไร จะได้ประโยชน์อะไรมาวัดบางทีผู้ปกครองเด็กยังไม่เข้าใจนะมาวัดให้โง่
ค่ะเสียเวลา
มาวัดจะเสียเวลาเหลือเกินเนี่ยครูอาจารย์ไม่น่าจะเอาเอาเอาเด็กมาวัด อย่างนี้ก็มีเป็นจำนวนมากเหมือนกัน แต่แล้วเข้ามาแล้วมันก็ได้ผล แล้วกลับไปก็ไปบอกกันต่อๆไปก็ไปชวนพ่อชวนแม่มา นี่เข้ามาที่แรกไม่รู้อะไรเลย ไม่ใช่รู้มาก่อน เนี่ยมันมีประโยชน์แล้วเข้ามาก็เป็นประเภทเด็กวัยรุ่น แล้วก็ที่มีทุกข์มามากที่สุด ไม่ใช่เด็ก ทุกข์ระหว่างครอบครัวนะครอบครัวไม่มีความสุขเลยนะคุณโยมนะสองคิดไม่ ไม่ปลงไม่ตก ก็ผิดหวังไปโรคเป็นโรคทันสมัยกัน สามลูกไม่เอาไหนมันก็มีทุกข์ก็มาที่วัด
โรคโรคทันสมัยเป็นยังไงคะ
โรคทันสมัยเหรอก็เป็นกันมากทั้งพระทั้งฆราวาสเลย โรคประสาทไงนะ โรคประสาทหรือโรคทันสมัยเป็นกันทั่วไปแล้วเมื่อกี้ก็โรคทันสมัยมาเหมือนกัน เนี่ยขอเจริญพรอย่างนั้น แล้วในเมื่อไปเช่นนี้ กุลบุตรธิดา ยังเด็กวัยรุ่นเขาไม่รู้ธรรมะ จะไปว่าเด็กเกเรเกษไม่ได้ขอเจริญพรญาติโยม เพราะอะไรไม่มีใครบอกเขานะ ไม่มีใครบอกเลยเนี่ยมาแล้วเขาก็ได้ผลเขาก็กลับไปบอกพ่อบอกแม่เขามันก็พากันใหญ่เลยว่าพึ่งได้ เลยวัดเป็นที่ ศึกษาวัดเป็นที่พัฒนาจิต วัดเป็นที่ศูนย์พัฒนาการศึกษา วัดเป็นที่พัฒนาการเศรษฐกิจ วัดเป็นที่พัฒนา สังคม เขาจึงพากันมาขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะ หลวงพ่อสังเกตไหมคะว่าสัดส่วนของ วัยรุ่นที่เข้ามาวัดนะคะกับสัดส่วนของคนที่มีอายุนะคะเป็นยังไงคะมากพอๆกันไหมคะหรือว่าเด็กจะมากกว่า
เด็กจะมากกว่าเพราะว่าคนแก่คนเฒ่าที่จะมาเนี่ยก็เข้าใจผิดคิดว่าเข้าวัดเป็นที่พึ่งไปสวรรค์นิพพาน
ค่ะ
เข้าใจอย่างนั้นสำหรับคนประเภทแก่
ค่ะ
คนแก่ๆหรือคนอยู่มานานแล้วอายุเจ็ดสิบแปดสิบก็ไม่มีที่พึ่งทางใจก็มาทางวัดมาฟังเทศน์บ้างฟังธรรมบ้างแต่ก็เป็นไปได้ยากแต่เด็กสำคัญ มันเข้ามามันรู้เรื่องเขาแล้วก็ไปชวนปู่ย่าตายายก็พากันมาอย่างนั้น
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ค่ะหลวงพ่อคะถ้าหากว่าหลวงพ่อสอนเด็กๆนะคะสอนวัยรุ่นเนี่ยนะคะหลวงพ่อจะเน้นธรรมะข้อไหนคะ
คืออย่างนี้ สอนเด็กเริ่มเริ่มแรกนะ
ค่ะ
จะเน้นสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
ไปลามาไหว้ก่อน
ค่ะ
ได้ประการหนึ่งเนี่ยเราจะไปให้ธรรมะเลยก็ไม่ได้เช่นยกตัวอย่างชมรมพุทธศาสตร์
ค่ะ
มาตามมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อาตมาลองจี้ดูขนาดปริญญาโททั้งนั้น
ค่ะ
บอกนี่ท่านทั้งหลาย อาตมาจะสอนวิปัสสนาให้ ในเมื่อนั่งวิปัสสนาแล้วจะได้ไปสอนนิพพาน
ค่ะ
เขายกมือเลย ไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอา ทำไงจะเปลี่ยน
ค่ะ
คุณโยมจะว่าอย่างไร
ค่ะ
บางทีบางวัดบอกนั่งเจริญวิปัสสนาไปสอนนิพพานพ้นทุกข์ไปนิพพาน
ค่ะ
เขาไม่เอา
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนคำพูดเป็นวิปัสสนาปริทัศน์
อ๋อ
วิปัสสนาประยุกต์
ค่ะ
สอนให้สนุก
ค่ะ
ให้เด็กเข้าใจ
ค่ะ
แล้วเด็กเนี่ยปริญญาโททั้งนั้นบอกไม่เอาครับหลวงพ่อผมต้องการไม่ไปนิพพาน
ค่ะ
แล้วไม่ต้องการไปสวรรค์
ค่ะ
นะ ต้องการอะไรหนูหนู ถามที่เขาต้องการถ้าหากว่าเอาที่เขาสอนที่เขาไม่ใช่เอาที่เราไปสอนที่ที่เขาไม่ได้พระเจ้าสอนกลวิธีการสอน
ค่ะ
ต้องเอาที่เขาให้ที่เขาจะเอาที่เราไปให้เขาเขาไม่ชอบ
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่เอาเลยวิปัสสนาไม่เอานี่ชมรมพุทธศาสตร์
ค่ะ
มาหลายแห่งอาตมาลงจี้อยู่แล้วเลยก็บอกพูดใหม่ เปลี่ยนคำพูดทันที
ค่ะ
มันสองพันกว่าปีจะไปพูดเรื่องอย่างนี้ได้เหรอนะไปสวรรค์ไหมไปนิพพานไหมโอ้สวรรค์ชั้นโน้นเนี่ยสนุกสนานเด็กเชื่อไหม
ค่ะ
เด็กไม่เชื่อต้องเอาให้เห็นเห็นบอกหนู บริหารกาย ให้เข้มแข็งตีกอล์ฟเล่นฟุตบอล
อ๋อ
เอาไหมได้กำลังกายขึ้นมาโอเค บริหารจิตให้อดทนเข้มแข็ง อดทนต่อสู้
ค่ะ
อดกลั้นอดออมประนีประนอมยอมความเอาไหม
ค่ะ
อดทนต่อความยากอดทนต่อความลำบากและอดทนต่อความเจ็บใจในสังคมได้โอเคเอา บริหารเวลาเอาไหม ถ้าหนูมาบริหารกายบริหารจิตเข้มแข็งแล้วหนูจะรู้ว่าหนูเนี่ยมีคุณค่าชีวิตอย่างไร
ค่ะ
และบริหารเวลาต่อไปได้เวลาจะเป็นประโยชน์ต่อหนูสักหนึ่งนาทีสี่ตำลึงทองโอเคสอนเลยนี่ยัง เด็กเข้าใจจะไปบอกวิปัสสนากรรมฐานขันธ์ห้ารูปนามเป็นอารมณ์แล้วก็ไปสวรรค์ญาณที่หกโน่นเด็กไม่เชื่อ
ค่ะ
ขอฝากไว้ด้วยนี่ชมรมพุทธศาสตร์มาหลายแห่งนะอาตมาลงจี้ต้องเปลี่ยนคำพูดนะต้องใช้กลวิธีการสอนของพระเจ้า ต้องเอาที่เขาให้ที่เขาเขาชอบอะไรชอบบริหารกาย เล่นฟุตบอลนะแล้วก็ตีกอล์ฟ มีกำลังกลับคืนมา บริหารจิตให้อดทนเข้มแข็งเอาไหมหนูโอเค สอนเลยเดินจงกรมเสีย เดินจงกรมให้มีสติในการเดินจะอดทนต่อการเดินทางไกลนะ และจะอดทนต่อการความเพียร แล้วก็มีอาพาธน้อยหนูเจ็บป่วยขึ้นมาก็จะหายไว เข้มแข็งประการที่สี่ อาหารไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ย่อยง่ายๆเดินจงกรมออกกำลังกาย เอาคืนมาได้เลยแล้วห้า สมาธิในการได้จากการเดินเนี่ย ตั้งอยู่ได้นานกว่านะ บอกหนู ถ้าหายใจเข้าออกนับได้ร้อยครั้ง หลวงพ่อจะให้เธอร้อยบาท อยากได้กันนี่เด็กนี่มันเด็กอนุบาล มันเป็นเป็นปลาต้องเอาเหยื่อล่อนะนี่ต้องมีโยบนโยบายก้อนสโลบายการสอนถ้าบอกเด็กๆมานั่งเฉยๆมันจะเอาไหม ไม่เอาหนูจะให้เธอร้อยบาทนับลมหายใจตั้งแต่จมูกถึงสะดือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองช้าๆ สองช้าๆเปลี่ยนนิสัยเด็กได้ เด็กมันชอบหายใจสั้นๆแล้วชอบซนพอนั่งกำหนดลมหายใจยาวก็ปั๊บแล้วลองพิสูจน์นี่หลายระดับไม่ใช่สอนวิปัสสนาไปอย่างนั้น เขียนหนังสือขึ้นบนกระดานดำห้าบรรทัด อ่านดังๆห้าครั้ง อ่านในใจห้าครั้งแล้วลบอ่านได้หมดเอาไปร้อยนี่พิสูจน์ นี่พิสูจน์นี่จงสอนหลายระดับไปถึงพองหนอยุบหนอสวรรค์นิพพานเด็กมันจะไปรู้เรื่องอะไรขอเจริญพรอย่างนี้ นี่ ลมหายใจไปตัวหนังสือได้ จับได้แล้ว แล้วยังมีพิสูจน์ได้เยอะแยะ พิสูจน์เนี่ยอ่านหนังสือจำได้แม่นเอาไปร้อยบาทเพราะเด็กเล็กๆเนี่ยมันชอบสตังค์ คุณโยมลองไปเรียกเด็กมาทีหนูชอบสตังค์ไหม ต้องชอบอยากมีรถขี่ไหมอยากมีบ้านสวยๆไหมเด็กมันอย่างนี้มันไม่อยากไปสวรรค์นิพพานต้องเอาตรงนี้ก่อนที่สอน ต้องการตรงไหนเอาตรงนั้นสอนขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะหลักสูตรที่นักเรียนเขาเรียนกันเนี่ยนะคะก็มีการสอนกรรมฐานท่านี้ครูผู้สอนวิชาพุทธศาสนาเนี่ยนะคะควรจะมีคุณลักษณะยังไงคะ
ครูสอนวิชาพุทธศาสนาจะมาสังเกตมาแล้ว ไม่เห็นด้วย ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ไปสอนเขายังไงรู้มากเกินไปเนี่ย ต้องรู้จริงสิ ต้องแสดงพฤติกรรมออกมาให้เขาเห็น ว่านี่เป็นครูสอนพุทธศาสนา ต้องมีกิจกรรม ครูสอนพุทธศาสนาต้องมีกิจกรรมสี่ประการหนึ่ง ต้องศึกษาให้ลึกซึ้ง สองต้องปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้แล้วต้องละความชั่วได้ถูกต้องด้วย นะต้องมีการทำแจ้งถึงใจแสดงออกบอกให้เขาทราบด้วยการพัฒนาเขาจะยอมรับ นี่ครูสอนพุทธศาสนาเนี่ยแล้วไปกินเหล้าได้ไหม แล้วไปเล่นการพนันเหรอนักเรียนทั้งหลาย จงเอาที่ครูสอนแต่อย่าเอาอย่างที่ครูทำเอาอย่างนี้ได้เดี๋ยวครูสอนพุทธศาสนาต้องลึกซึ้งนะต้องเป็นที่นับถือของประชาชนด้วย
<laughs>